ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับคิมเมฆปัญญาสกุลเดชนาครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 2นะครับ ของรายการเรานะครับเราก็จะมาเริ่มสอนเข้าในเนื้อหาของการใช้งานโปรแกรมต่างในโปรแกรม Autodesk Revit นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไฟล์ที่เราใช้ทำงานในบน Revit นะครับแล้วก็เป็น interface ของโปรแกรม นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ไฟล์บนโปรแกรมRevit นะครับมันจะประกอบไปด้วย3ไฟล์ที่เราจะใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็นไฟล์นามสกุลอันแรกนะครับ .rte RTE เนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมถ้าเกิด จะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือมันเป็น template ไว้สำหรับ สร้างขึ้นโปรเจกต์เป็น ถ้าเกิดเทียบกับ AutoCAD ก็ปกติในแต่ละบริษัทนะครับก็เขาก็จะมี standard ของแต่ละบริษัทไปนะครับก็ซึ่งเขาจะตั้งพวกเบอร์ปากกา layer อะไรพวกนี้ไว้แล้วไฟล์ RTE อันเนี้ยของเราอ่ะก็คือจะเป็นอย่างนี้เช่นกันส่วน ไอ ตัวไฟล์ RVT นะครับก็จะเป็นไฟล์โปรเจกต์ ที่เราใช้ทำงานกันแล้วก็ไฟล์ IFA ก็จะเป็นไฟล์ Family นะครับเดี๋ยวเราจะ อธิบายในสไลด์ถัดไปนะครับ นี่ครับก็ไฟล์ template นะครับtemplate ก็จะเป็นเหมือน standard ที่ set up ไว้นะครับ ก็ภายใน template ก็อาจจะตั้งพวก หน่วยเมตรมิลไว้แล้วอาจจะดาวน์โหลด Family ดาวน์โหลดบล็อกต่างๆดาวน์โหลด Component ต่างๆไว้ให้ ทีมงานพร้อมใช้งานแล้วนะครับอาจจะตั้งเบราว์เซอร์ไว้แล้วไว้สำหรับ จัดการบริหารวิวต่างๆในการทำงานหรือว่าอาจจะตั้งแบบเบอร์ปากกา อะไรต่างๆพวกนี้ไว้แล้วนะครับ แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็นไฟล์ RVT นะครับ ก็จะเป็นไฟล์โมเดล อาจจะเป็นไฟล์แบบ โมเดล structure โมเดล architect โมเดลงานระบบ หรือว่าอาจจะเป็นอาจจะไม่ทั้งตึก อาจจะเป็นโซนนั้นโซนนี้อะไรเงี้ยครับ อาจจะเป็นแบบ สมมติอาคารสูงก็จะมี tower มีโพเดียม มีอะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็นไฟล์ที่เราไว้ใช้ทำงานนะครับ ขึ้นโมเดล หรือว่าอาจจะเป็นไฟล์เปล่าใช้เขียนแบบทำ document อย่างเดียว ก็จะเป็นไฟล์ RVT ทั้งหมดนะครับ ถัดมา ก็จะเป็นไฟล์ .rfa นะครับ RFA เนี่ย จะเป็นไฟล์component นะครับ ก็คือ ทางภาษาของ Revit เขาเรียกว่า family เป็น มีเป็นครอบครัวแต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็น คล้ายๆกับบล็อกหรือว่า Dynamic Block ใน AutoCAD ใน AutoCAD เนี่ยครับเขาก็จะมีแบบปกติตามบริษัทก็จะมีแบบแจก template ที่แล้วก็เอาบล็อกมาวางมาใช้บนอาคารพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งใน Revit ก็มีแบบนั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในพวก RFA เนี่ย ในไฟล์ RFA เนี่ยครับในบน Revit ค่อนข้างที่จะต้องใช้ specialist ทำงานนิดนึงนะครับ ต้องใช้ skill นิดนึงในการทำนะครับ ซึ่งใน ตัว RFA ไฟล์ RFA เนี่ยครับเรา มันจะมีลักษณะที่เป็น3มิติด้วยนะครับ สักครู่นะครับ ครับผม ก็คือจะเป็นไฟล์3มิตินะครับ เหมือน คล้ายๆกับมีลักษณะคล้ายๆ AutoCAD บวกกับตัว SketchUp นะครับผม ครับผมแล้วก็ เราจะดาวน์โหลดพวก Asset พวกนี้จากไหนก็คือทาง Autodesk นะครับเขาก็จะมี โฟลเดอร์ฟรี ตอนที่เราติดตั้งโปรแกรมนะครับ มันก็จะมี ของพวกนี้มาให้ เพราะปกติอย่าง AutoCAD นะครับเรา AutoCAD มันมีมานานแล้วเนาะมันก็เลยมีคนแบบทำให้เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> แล้วก็แบบ ส่งต่อกันบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าตัว Revit เนี่ยครับมันเป็นโปรแกรมที่เพิ่งได้มีการนำมาใช้งานเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เอง ทาง Autodesk เขาก็เลยมีแบบ มี ของต่างๆเหล่านี้เอามาให้เราใช้เป็นเบื้องต้นนะครับ เป็นไฟล์ไว้สำหรับเริ่มต้นการใช้งานโปรแกรม ก็คืออันนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยต้องจำไว้ให้ดี <laughs> ว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น location file เวลา จะหาแบบดาวน์โหลดโต๊ะเก้าอี้ประตูหน้าต่างอะไรพวกนี้ครับ ก็คือต้องให้ ก็คือ ไอ้โฟลเดอร์เนี้ยก็จะถูกเก็บไว้ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็มี hint อีกอย่างหนึ่งหลายๆ คนอาจจะเปิดแล้วแบบไม่เจออันนี้นะครับ ก็คือไอ้โฟลเดอร์เนี้ย Program Data เนี่ยครับ มันถูก hide ไว้อยู่ในตัว Windows ของเรานะครับ ต้องไปhidden ไว้ก่อน ตั้ง hidden folder ไว้ก่อนนะครับ เอามันออกก่อน แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ ในตัว library นะครับ ในโฟลเดอร์ library เนี่ยที่อยู่ใน โฟลเดอร์ RVT 2020 เนี่ย ก็จะเป็นตัว RFA ที่ฟรีจาก Autodesk นะครับ ส่วน Template นี่ก็เป็น Template ฟรีเหมือนกันนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นทุกอย่างเลย อันนี้ปกติพวกไฟล์ RFA อะไรพวกเนี้ย ถ้ามีคนขายผมก็จะชอบซื้อมาบ่อยๆนะครับ ก็อันเนี้ยตัวเนี้ยเวลาแบบ มีคนทำมีคนอะไรเงี้ย ผมก็จะอุดหนุนเพื่อนๆร่วมอาชีพเป็นประจำนะครับ ก็แต่ว่าปกติถ้าเกิดสมมุติมีใครมา ขอผมผมก็ปกติจะให้ฟรีนะครับ จะแจกเพื่อนๆใน เพื่อนๆที่รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นตัวที่ เขาที่ตัวที่ผมซื้อมานะครับ ก็จะให้อุดหนุนแบบคนที่เขาทำมาอย่างยากลำบากนะครับ ตัว RFA เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ยากอันหนึ่งในการที่เราจะ craft แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เราไปดูหน้าตาโปรแกรมกันเลย ครับ interface โปรแกรมนะครับ หน้าตาในโปรแกรมเนี่ยเราเปิดโปรแกรมมาปุ๊บมันก็จะขึ้นภาพ นี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งภาพเนี่ยครับ ใน ส่วนแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวโมเดลที่เราเปิดล่าสุด ตัวไฟล์ตัวงานนะครับ ก็คือไฟล์ตัว RVT ที่เราเปิดล่าสุดนะครับ มันจะมีกี่ไฟล์ก็แล้วแต่คือถ้าสมมติจอยาวไม่จะยาวออกไปหลายๆสิบ หลายๆสิบ โปรเจกต์เลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ส่วนข้างล่างก็จะเป็นตัว RFA ที่เราเปิดทำงานล่าสุดนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว create และตัวเปิดโปรเจกต์เปิด family นะครับ ก็ จริงๆเรา เริ่มสร้างปกติ อันนี้คือถ้าสมมุติเรากด new ขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้ แล้วก็สามารถเลือก template เรา browse ก็เราก็ browse ไปที่โฟลเดอร์ที่ เลือกไว้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ตัวนี้นะครับ เวลาเรากด new ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีให้เลือกแล้วมันก็จะถามว่าแบบ ให้เรากำลังจะสร้างโปรเจกต์หรือเราจะสร้าง template นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเราจะเริ่มต้นสร้างงานแล้วก็ไปที่โปรเจกต์นะครับ แล้วเราก็ browse template ขึ้นมา แล้วก็ในโฟลเดอร์เมื่อสักครู่นี้ที่ แสดงนะครับ ก็จะเป็น ตัวโปรแกรม Data แล้วก็ Autodesk RVT 2020 นะครับ แล้วก็ตัว template เนี่ยมันก็จะมี Imperial กับมี ตัว Metric กับ ก็มันจะมีให้เราเลือกไปที่ Metric นะครับ มันจะเป็นหน่วยเมตร ส่วน Imperial มันก็จะเป็นหน่วย นิ้วนะครับ หน่วยนิ้ว ปึ๊บ ครับผม ครับ มาถึงตัวหน้าต่างตัว เมื่อเราเข้ามาที่ตัว template นะครับ แต่อันนี้เมื่อสักครู่นี้เราเข้ามาในโปรเจกต์ ในตัว template เริ่มต้นเนี่ยมันก็จะอย่างนี้ เราก็คือเราสามารถแบบ create วาด งานโมเดลของเราลงไปในนี้ได้เลยนะครับ มาดูสไลด์ของเราต่อดีกว่า ตัวสไลด์ ในสไลด์นี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนดูไม่ทันจริงๆแคปรูปไปก็ได้นะครับ อันนี้ stop แคปรูปไว้ แล้วก็ ตัวเครื่องมือของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละเครื่องมือนะครับ ให้ทุกคนแบบทำความเข้าใจกัน ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็น Quick Toolbar อยู่ข้างบนนะครับ บริเวณนี้ Quick Toolbar แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นแท็บเครื่องมือต่างๆนะครับ แล้วก็ แท็บหมวดเครื่องมือก่อน แล้วค่อยเป็นแท็บเครื่องมือต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น property หน้าต่าง property ที่เปรียบเสมือนถ้าเกิดพูดถึงเทียบกับตัว AutoCAD ก็เหมือนกับเรากด CHPR หรือว่า PR ใน AutoCAD นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างตัว property จะอยู่ตรงนี้ ส่วน browser เนี่ย เบราว์เซอร์เนี่ยเป็นตัวเลือกหน้าต่างในการทำงานนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทำงานบน AutoCAD นะครับ หลายๆคนก็อาจจะทำแบบหลายๆจอ มีแปลนรูปด้าน รูปตัด อะไรพวกนี้อยู่ใน หน้า template อยู่ในหน้าเดียวเนาะ แต่ว่าทีเนี้ยพอมันเป็น BIM เนี่ย เราขึ้นทุกอย่างเป็นโมเดลเนาะ เราก็เลยต้องทำวิวอย่างเงี้ยแต่ในแต่ละวิวเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วตัวเบราว์เซอร์เนี่ยเป็นตัวจัดการวิว แล้วก็ ส่วนนี้นะครับเป็นตัว Graphic Control เช่น การเปลี่ยนสเกล เพิ่มความละเอียด ปรับ shading ทำเปิดแสง เปิดเงา หรือว่าเช็คพระอาทิตย์ เช็คแดด อะไรแบบนี้ครับ ก็คือตัวนี้ Graphic Control ก็จะอยู่ในบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของการ ทำ selection tool นะครับ เนื่องจากมันเป็นโมเดล 3 มิตินะครับ ไอตัว selection tool ตัวเนี้ยก็จะค่อนข้างที่จะอันตรายมาก เวลาเราแบบลากคุมโปรเจกต์แล้วแบบผนัง มันยืดมันลากบางทีมันรูดผนังออกไปทั้งโปรเจกต์เลย เพราะฉะนั้นตัว selection tool selection control ตรงนี้ครับ ตัวที่ control วัตถุผมก็จะให้น้องๆอ่ะปิดให้หมดเลย อันนี้เป็นเก็บไว้เป็นแบบทริคอย่างหนึ่งนะครับ มาถึง หลักการจำเครื่องมือว่าแบบอะไรอยู่ตรงไหนบ้างสำหรับ มือใหม่นะครับ หลายๆคนจะประสบปัญหาในการทำหาเครื่องมือไม่เจอ นะครับใน หน้าสไลด์เนี่ยครับก็จะเป็นตัวอธิบายคร่าวๆว่าแบบ ให้เราแบบจินพอแบบนึกออกพอเดาออกได้ว่าแบบในแต่ละเครื่องมือมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ อยากให้จำเป็นแบบนี้ครับ 3-4 แท็บแรกเนี่ยครับจะเป็น เครื่องมือในการทำ วัตถุ3มิติ วัตถุ3มิติเนี่ย4แท็บแรกแล้วจบเลย วัตถุ3มิตินะครับ วัตถุ3มิติประกอบอาคาร ใช่ครับ แล้วก็แท็บที่ 2 จะเป็น insert insert ก็คือจะเป็นแท็บที่เรา อยากนำไฟล์อื่นๆเข้ามาในโปรเจกต์พวก ดึงไฟล์รูป ดึงไฟล์ AutoCAD เข้ามา หรือเอา SketchUp เอา 3D อื่นๆเข้ามาอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ใน insert หรือว่าโหลดดาวน์โหลด Family อะไรพวกนี้ครับ ก็จะอยู่ใน insert ทั้งหมดนะครับ ส่วน annotate ตรงนี้ครับ ก็จะเป็นแท็บเครื่องมือ3มิตินะครับ เครื่องมือ3มิติได้ก็คือพูดง่ายๆว่าแท็บ annotate แท็บเดียวอ่ะเหมือนเป็นแทน AutoCAD ให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็ Analyze นี่ก็จะเป็นหมวดวิเคราะห์ละ แล้วก็ Massing and Site ก็จะเป็นวัตถุที่เกี่ยวกับ site เกี่ยวกับ topo การสร้าง topo ต่างๆ เส้นที่ดินต่างๆครับที่ไม่เกี่ยวกับตัวอาคาร แล้วก็เรื่อง massing นะครับ massing ก็จะเป็น เหมือนตัว reference มีลักษณะคล้ายๆกับเป็นสุญญากาศที่เป็น work plane ไว้สำหรับให้เราทำงานขึ้นโมเดลนะครับ แล้วก็ collaborate มันเป็นหมวด collaborate จะเป็นหมวดสำหรับการประสานงานนะครับ แล้วก็หมวด view view เนี่ยก็จะเป็น แท็บเครื่องมือในการสร้าง view ต่างๆ เช่น เราคิดจะสร้างแปลนสร้าง section เพิ่มในการทำงานแล้วก็มาที่ view นะครับ หรือว่าเราจะสร้าง ตารางถอดปริมาณราคาก็จะอยู่ใน view ทั้งหมดนะครับ ส่วน manage เนี่ยครับก็จะเป็นตัว แท็บเครื่องมือในการ manage ไฟล์นะครับ ก็จะมีพวก เช่นการตั้ง project unit ตั้ง น้ำหนักเส้น ตั้งลิงก์ต่างๆ ก็จะอยู่ใน manage ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น plugin ละ ของแต่ละคนก็จะแบบมีไม่เท่ากันเนาะของผมก็อาจจะมีแบบ 2-3 ตัว ผมมี py Revit ไว้ทำ hatch ทำอะไรพวกนี้ แล้วก็ มี Lumion เอาไว้สำหรับexport ให้สำหรับทีมดีไซเนอร์อะไรเงี้ยครับ ไว้ทำงาน render อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็แท็บสุดท้ายก็จะเป็นแท็บ modify modify เนี่ยก็จะมีพวกเครื่องมือที่เกี่ยวกับ move copy rotate mirror อะไรพวกนี้ครับ ก็จะอยู่ในแท็บ modify ทั้งหมดนะครับ ครับผม ตัวแท็บเครื่องมือเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ คือเพื่อนๆต้องลอง วิธีหาเครื่องมือเนี่ย เราก็จะจำเป็นแบบนี้ สมมติว่า เราต้องการที่จะสร้าง พื้นมาหนึ่งแผ่น เราก็ ต้องมานึกแล้วอ๋อพื้นมันเป็น วัตถุสามมิติ เป็นวัตถุประกอบอาคารเนาะเป็นสามมิติ เราก็มาหาในนี้ แล้วในนี้ก็จะเป็นมีแท็บ มันก็จะมีแท็บพื้นให้ เดี๋ยวเราไปดูในโปรแกรมกันเลยดีกว่าครับ ครับในตัวโปรแกรมนะครับ 3-4 แท็บแรกเนี่ยก็จะเป็นวัตถุ3มิติ จะเห็นได้ว่าความแตกต่างกันระหว่างAutoCAD และ Revit เนี่ย และโปรแกรม BIM เนี่ยมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง คือ AutoCAD เนี่ยครับเครื่องมือต่างๆเนี่ยมันจะ ถูก มันจะเป็นใน AutoCAD จะเป็นเครื่องมือวาดเส้นเนาะ AutoCAD คือเหมือนถ้าพูดง่ายๆเหมือนโต๊ะดาบดิจิตอล นะครับ ก็คือมันเป็นแค่เขียน 2D เขียนเส้นขึ้นมาแล้วเราเข้าใจเองว่าเนี่ยเส้นเนี่ยมันคือผนังมันคือพื้น แต่ว่าในตัว โปรแกรมที่เป็น BIM ทุกโปรแกรมเนี่ยครับมันก็เหมือนโปรแกรมมันจะรู้เองว่าแบบอันเนี้ยมันคือผนังมันคือพื้น นะครับ ซึ่งเครื่องมือต่างๆในการวาดเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า มันก็จะเป็น เครื่องมือที่เฉพาะเจาะจงเนาะแบบ ผนังก็คือเครื่องมือวาดผนังเลย เครื่องมือวาดประตูก็จะเป็นเครื่องมือวาดประตูเลยนะครับ ถ้าเราจะวาดหลังคาเราก็ต้องไปที่เครื่องมือวาดหลังคาอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีelement ต่างๆ บนงานสถาปัตยกรรมในแท็บ Architecture นะครับ แล้วก็มีวัตถุต่างๆในงาน โครงสร้างก็จะอยู่ในแท็บStructure มีคาน มีผนังที่เป็นผนังรับแรง แล้วก็มี วัตถุเสาต่างๆ พื้นต่างๆ ที่เป็นพื้นรับแรง ประมาณนี้นะครับ Steel ก็จะเป็นพวกงานเหล็กต่างๆ พวก จุดเชื่อมต่อระหว่างจอยต่างๆนะครับ ส่วน System นะครับก็จะเป็น งานเกี่ยวกับงานระบบประกอบอาคารต่างๆนะครับ พวก duct พวกท่อต่างๆ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์สุขาภิบาลต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในแท็บนี้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็จะนึกออกแล้วว่าแบบอ๋อเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันเป็น วัตถุ3มิตินะครับ วัตถุ3มิติก็คือ จะอยู่ใน4แท็บแรก ปึ๊บ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะ นำไฟล์ AutoCAD เข้ามา หรือว่านำไฟล์ภาพเข้ามาอย่างสมมุติ Designer sketch เป็นภาพสเก็ตใส่กระดาษเป็นคอนเซปต์ไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถ insert ไฟล์ภาพเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ ใน annotate อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องมือเกี่ยวกับการเขียนเส้น 2D 2 มิติทั้งหมดนะครับ เพื่อแบบตกแต่งแบบให้มันสวยงาม มี tag มี tag มี dimension ต่างๆ ก็คือเป็น เครื่องมือสร้างวัตถุไอสองมิติ สัญลักษณ์เส้นต่างๆ ที่เป็น 2 มิติทั้งหมดนะครับ แล้วก็ analyze analyze ก็จะเป็นหมวดวิเคราะห์ละ แล้วก็ massing and site เราก็จะเห็นแบบวัตถุที่อยู่ ที่ไม่เกี่ยวกับตัวอาคารนะครับ ก็พวก topo พวกทำ contour ต่างๆ วางต้นไม้หรือว่าวาง พวกที่จอดรถ parking ก็จะอยู่ในแท็บนี้นะครับ ส่วน collaborate อันนี้เดี๋ยวเราขอข้ามไปก่อนนะครับ เราจะยังไม่พูดถึงมัน มันจะมีของเรื่องของการแบบทำไฟล์ การบริหารจัดการไฟล์ยังไงให้แบบทำงานได้หลาย ๆ คนอะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในแท็บนี้ทั้งหมดนะครับ View View ก็จะเป็นตัวcreate view ขึ้นมาที่เบราว์เซอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพวกsection มี สร้าง create plan view ต่างๆ นะครับ plan view ก็จะมีแบบ floor plan ceiling plan อะไรพวกนี้ครับ elevation รูปด้านอะไรก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดนะครับ ส่วน manage ก็คือตามที่ กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่อง การตั้งค่าโปรเจกต์พวกตั้งค่า unit ต่างๆนะครับ ก็จะอยู่ในนี้ Perk unuse อะไรพวกนี้ครับ หรือว่าการตั้งเบอร์ปากกาก็จะอยู่ในแท็บนี้ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวก plugin แล้วก็เป็น modify modify ก็จะเป็น แท็บที่ไว้สำหรับ ทำ copy move วัตถุต่างๆ pin object หรือว่า scale หรือ split object อะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ในแท็บ modify นะครับ ครับผม ตัวโปรแกรมก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวในครั้งถัดๆไปนะครับ เราจะมาพูด ถึงการใช้งานในแต่ละฟีเจอร์ในโปรแกรมนะครับ เป็น EP ถัดไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมวันนี้ก็เรา มาประมาณนี้ น่าจะ เข้าใจกันพอสมควร ครับ จริงๆใน รายการนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าสมมุติมีคำถามอะไรก็พิมพ์ทักมาไว้ในเพจหรือว่าถ้าสมมุติเพื่อนๆดูอยู่นะครับรายการนี้เราก็ พิมพ์ถามมาได้นะครับ ครับผม วันนี้เราก็ประมาณนี้เนาะ ครับ ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์คลิปนี้ ครับสวัสดีครับ